Mission World News Report.
วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายบนโลก แต่นี่คือข่าวที่คุณต้องรู้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับ ชนน เอี่ยมดีครับ วันนี้นนท์มีข่าวมาเล่าให้ฟังทั้งหมด สี่ เรื่องนะครับ อันแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการสรุปการประชุมครม.ที่เราต้องรู้นะครับ เมื่อวานนี้ว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสิงคโปร์นะครับ ที่ประกาศมาตรการกระตุ้นในครั้งที่สี่แล้วนะครับ พร้อมปรับตัวเลขการคาดการณ์ของ จี ดี พี ซึ่งเป็นการปรับครั้งที่สามในปีนี้แล้วครับ และเรื่องที่สามนะครับ เกี่ยวกับผู้นำฮ่องกงนะครับ แคลรี่แลมนะครับ ที่ออกมาประกาศสนับสนุนการร่างกฎหมายฉบับใหม่นะครับ ที่เกี่ยวกับความมั่นคงของจีนนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ออกมาประกาศยกเลิกใช้ยาไฮดรอกซีคลอโรควินเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้มาเป็นระยะเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ สรุปการประชุมอันแรกก่อน เมื่อวานนี้นะครับ มติครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรีนะครับ ได้เห็นชอบให้มีการต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ นั่นเท่ากับว่าจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ ก็รวมทั้งในเดือนนี้เลย ในเดือนหน้านี้นะครับ ก็จะมีการต่อพรกฉุกเฉินออกไปเรื่องที่สองนะครับ เรื่องของเคอร์ฟิวนะครับ เรื่องเคอร์ฟิวตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้สรุปนะครับ ให้รอประกาศอีกครั้งหนึ่ง แต่คาดว่าจะมีสองทางออกนะครับ ทางเลือกแรกคือยังคงอยู่ที่ห้าทุ่มนะครับ แต่ว่าจะเลิกเร็วขึ้น คือเวลาตีสาม คือห้าทุ่มถึงตีสาม ส่วนอีกอันนึงจะเลื่อนเวลาออกไปเป็นเที่ยงคืน แต่ถึงตีสี่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องรอเสนอที่ประชุมสบคอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ แล้วก็จะมีการประกาศแผน น่าจะเป็นโดยนายแพทย์ทวีสินเหมือนเดิมนะครับ ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ แล้วก็จะมีการเริ่มใช้เนี่ยในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเดือนหน้านั่นเองครับ เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่มีการแถลง หลังจากที่มีการแถลงนะครับ เรื่องของการประชุมครม.นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์เป็นการแถลงเองนะครับ แต่เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นโฆษกแถลงนะครับ ก็คือคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับ ซึ่งเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงหลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ว่าที่ประชุมครม.เนี่ยเห็นชอบหลักการผลพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ตามพรกหนึ่งล้านล้านบาทนะครับ ตามมาตรการช่วยเหลือและเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งกลุ่มเปราะบางคืออะไร กลุ่มเปราะบางในแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะครับ รวมแล้วเนี่ยจะครอบคลุมประชากรประมาณ สิบสาม ล้านคน ประกอบด้วยกลุ่มเด็กแรกเกิดครับ อายุตั้งแต่แรกเกิดเลยถึง หก ปีนะครับ จากครัวเรือนที่มีความยากจนประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านคน กลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งมีอยู่ประมาณ เก้าจุดหกหก ล้านคนนะครับกลุ่มที่สามคือกลุ่มผู้พิการประมาณสองล้านคนนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้รายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับซึ่งเพิ่มจากเงินที่อุดหนุนจากที่ได้รับอยู่แล้วก็คือเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเบี้ยความพิการแล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยจะจ่ายเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลาสามเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ที่จะหมดเดือนพฤษภาคมแล้วเพราะฉะนั้นการเริ่มจ่ายเนี่ยจะเริ่มครั้งแรกในเดือนมิถุนายนจำนวนเงิน สองพัน บาทนะครับแล้วก็เดือนกรกฎาคมอีก หนึ่งพัน บาท นอกจากนี้นะครับในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เนี่ยจะเป็นวันแรกที่สภาผู้แทนราษฎรจะกลับมาประชุมสภากันเป็นครั้งแรกซึ่งมีประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของพรกสี่ฉบับที่จะเข้าสู่การพิจารณาซึ่งมันประกอบไปด้วยสี่อันนี้ครับอันแรกเนี่ยคือพรกให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อันที่สองคือพรกการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อันที่สามคือพรกการรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศและอันสุดท้ายคือพรกว่าด้วยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งทั้งสี่อันนี้เนี่ยรวมวงเงินกันแล้วมีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับซึ่งสูงมากนะครับและจะเป็นประเด็นที่สร้างความร้อนระอุกลับมาสู่วงการการเมืองอีกครั้งแน่นอนหลังจากที่มีการปิดประชุมสภาไปเพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับนอกจากนี้เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของคุณชวนหลีกภัยนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ได้มีการออกมาลงไปตรวจพื้นที่ก่อนที่จะมีการเปิดสภานะครับแล้วก็มีการระบุกฎต่างๆเช่นถ้าเข้าไปนั่งประชุมในสภาต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยใส่เฟสชิลด์นะครับแล้วก็แต่ตอนที่ขึ้นมาอภิปรายเนี่ยให้สามารถถอดได้นะครับแล้วก็ต้องมีการนั่งที่นั่งเว้นที่กันเพื่อทำ social distancing แล้วก็บอกว่าสำหรับคนที่ยังไม่ถึงคิวที่จะต้องอภิปรายก็สามารถไปรอที่นอกห้องหรือไปตามจุดต่างๆตามรัฐสภาได้นะครับเพราะว่าแทบจะทุกจุดจะมีการถ่ายทอดสดการประชุมสภาอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่ส่งผลให้การทำ social distancing เนี่ยมันง่ายขึ้นด้วยนอกจากนี้ยังมีอีกประเด็นนึงครับเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นประเด็นที่ร้อนแรงพอสมควรในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามการดำเนินการแก้ไขปัญหาบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนหรือที่เราเรียกกันว่าซูเปอร์บอร์ดเนี่ยนะครับที่จะมาฟื้นฟูการบินไทยซึ่งมีทั้งหมดเก้าคนนะครับซึ่งคนที่นั่งเป็นประธานก็คือคุณวิษณุเครืองามแล้วก็มีคณะกรรมการอีกแปดท่านนะครับซึ่งหน้าที่หลักๆของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวแทนภาครัฐในการติดตามการแก้ไขปัญหาบริษัทการบินไทยในกระบวนการฟื้นฟูกิจการรวมถึงตรวจสอบประสานงานผู้เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกระบวนการล่าสุดของการบินไทยคือได้ยื่นคำร้องขอทำแผนฟื้นฟูกิจการไปแล้วนะครับซึ่งในลำดับต่อไปศาลล้มละลายกลางเนี่ยก็จะทำการพิจารณาข้อมูลจากเอกสารคำร้องดังกล่าวแล้วก็พิจารณาว่าจะมีคำสั่งรับคำร้องหรือไม่นะครับ ไปที่เรื่องที่สองครับกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของสิงคโปร์นะครับได้ออกมาปรับการคาดการณ์เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับในปีนี้จากเดิมที่คาดว่าการเติบโตของเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี เนี่ยจะติดลบประมาณ หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ปรับใหม่แล้วนะครับเป็นติดลบ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจทั่วทั้งโลกเนี่ยรุนแรงกว่าที่คาดไว้นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยสิงคโปร์เพิ่งมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่หนึ่งไปเองนะครับของปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีนี้นะครับซึ่งติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่สูงมากนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขที่ดีกว่าที่คาดการไว้ด้วยแต่คาดว่าการปรับการคาดการณ์ตัวเลขตลอดทั้งปีที่เพิ่งมีการปรับรอบที่สามอันนี้เนี่ยทำให้เห็นว่าในไตรมาสที่สองเนี่ยสิงคโปร์น่าจะได้รับผลกระทบหนักพอสมควรเพราะว่ามีการระบาดในระลอกที่สองด้วยจากตอนแรกเนี่ยมี ผู้ระบาดประมาณหลักพันหลักร้อยเท่านั้นนะครับตอนนี้เนี่ยสิงคโปร์ไปเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับคือถ้าให้ย้อนช่วงเวลาที่เศรษฐกิจสิงคโปร์ติดลบเนี่ยนะครับสำหรับการเติบโตของ จี ดี พี เนี่ยต้องย้อนไปถึงปี สองพันหนึ่ง เลยนะครับตอนนั้นเนี่ยเจอติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากวิกฤต วาย ทู เค วาย ทู เค คืออะไรนนเล่าเป็นเกร็ดเล็กๆให้ทุกคนฟังนะครับ Y เนี่ยก็คือย่อมาจาก years นะครับก็คือปี ทู เค เนี่ยคือปี สองพัน นะครับ K เนี่ยคือตัวเลข หนึ่งพัน เพราะฉะนั้น ทู เค ก็คือ สองพัน เพราะฉะนั้นก็คือปี สองพัน นั่นเองสำหรับ วาย ทู เค ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดวิกฤตอันหนึ่งมันเป็นบั๊กของคอมพิวเตอร์ครับซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยจากเดิมนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ซึ่งพอผ่านไปหนึ่งปีผ่านวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมไปมันก็ควรจะกลายเป็นวันที่หนึ่งมกราคมแล้วเป็นปี สองพัน ใช่ไหมครับแต่มันเกิดบั๊กขึ้นมาอันหนึ่งครับมันทำให้เปลี่ยนจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แทนที่จะเป็นปี สองพัน เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อย ครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้เกิดปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นวงการทหารนะครับไฟฟ้ารวมถึงเรื่องของการธนาคารนะครับเพราะว่าการปรับอัตราดอกเบี้ยที่ต้องมีการปรับรายวันเนี่ยปั่นป่วนกันไปหมดนะครับสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจพอสมควรเลยในตอนนั้นนะครับและนอกจากนี้ครับถ้าเราย้อนไปอีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับตอนนั้นช่วงนั้นเนี่ยมีวิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหมครับสิงคโปร์เนี่ยติดลบอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็นำไปสู่ทำให้ล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เตรียมที่จะอัดฉีด Stimulus Package นะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งรอบนี้เป็นรอบที่สี่แล้วนะครับในปีนี้มีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นสามพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถ้านับรวมทั้งสี่ครั้งเนี่ยที่มีการอัดฉีดมาของสิงคโปร์เนี่ยคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วครับโดยรายละเอียดในการอัดฉีดครั้งล่าสุดก็คือครั้งที่สี่อันนี้เนี่ยก็จะมีการช่วยเหลือด้านการค่าจ้างพนักงานในกลุ่มธุรกิจที่ยังไม่สามารถกลับมาปฏิบัติการได้เพราะว่ามีการล็อกดาวน์อยู่หรือว่ากลุ่มธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักก็มา support เรื่องของค่าจ้างไม่ให้ต้องมีการเลิกจ้างเกิดขึ้นนะครับสองคือมีการยกเว้นค่าเช่าให้กับเหล่าธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางนะครับแล้วก็มีการเพิ่มการจ้างงานประมาณ สี่หมื่น ตำแหน่งนะครับ จากการกระตุ้นในครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลให้งบประมาณของสิงคโปร์จะขาดดุลอยู่ที่ประมาณ สิบ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งคาดว่ารัฐบาลจะมีการใช้ทุนสำรองของประเทศเพื่อมาสนับสนุนเศรษฐกิจในส่วนนี้ด้วยนะครับคือการล็อกดาวน์ของสิงคโปร์เนี่ยเผื่อใครไม่ทราบ รัฐบาลเนี่ยเขาเรียกว่า Circuit Breaker นะครับซึ่งเริ่มใช้ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาจนถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนถ้าหากว่าไม่มีการขยายต่อไปเพิ่มเติมอีกซึ่งคาดว่าน่าจะมีการขยายไปอีกนะครับซึ่งมาตรการ Social Distancing เนี่ยก็ยังคงมีอยู่และจากข้อมูลของกระทรวงแรงงานนะครับพบว่ามีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแรงงาน สองจุดสี่ ล้านคนในประเทศนะครับที่ยังคงทำงานอยู่ที่ออฟฟิศส่วนที่เหลืออีกประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการ work from home นะครับแต่ในไทยเราตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแทบจะเกือบทั้งหมดนะครับกลับมา ทำงานแบบปกติไม่ได้ work from home แล้วเราเห็นได้เลยจากตัวเลขของไม่ต้องตัวเลขก็ได้เห็นได้เลยจากพื้นที่บนถนนนะครับคนเริ่มออกมาเยอะมากๆรถเยอะมากๆแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ที่เพิ่งมีการ work from home นะครับเราไปที่เรื่องที่สามครับ สำนักข่าว รอยเตอร์ส นะครับรายงานว่าแคลรี่แลมผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงเนี่ยได้ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติที่รัฐบาลจีนกำลังพิจารณาแล้วก็บังคับใช้ในฮ่องกงโดยระบุว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของชาวฮ่องกงอย่างแน่นอนและขอให้ชาวฮ่องกงเนี่ยรอพิจารณารายละเอียดก่อนที่จะคิดต่อต้านนะครับโดยเธอเนี่ยกล่าวในการแถลงข่าวประจำสัปดาห์นะครับว่าตลอดเวลา ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮ่องกงอนุญาตให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่หรือแม้กระทั่งการประท้วงก็ตามซึ่งแสดงให้เห็นว่าฮ่องกงเนี่ยให้คุณค่าเรื่องของสิทธิเสรีภาพมาโดยตลอด แคลรี่แลมยังย้ำว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการทำความเข้าใจว่าทำไมในช่วงเวลานี้ฮ่องกงจึงต้องมีกฎหมายฉบับนี้และท้ายที่สุดทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อประโยชน์ของชาวฮ่องกงทั้งนั้นแต่แคลรี่แลมก็ยอมรับว่าผลของกฎหมายนี้เนี่ยอาจมีการจัดตั้งหน่วยข่าวกรองของจีนในฮ่องกงแต่เป้าหมายก็เพื่อหาผู้กระทำผิดซึ่งมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นซึ่งใครที่เป็นคนที่เคารพกฎหมายเป็นพลเมืองที่รักสันติเองก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรอยู่แล้วกับตัวกฎหมายนี้ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนชาวต่างชาติด้วยว่าผลประโยชน์ของนักลงทุนเหล่านี้เนี่ยจะไม่ได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้นโดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็เกิดการประท้วงของเหล่าผู้ชุมนุมที่ต่อต้านกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของจีนฉบับนี้ซึ่งมีเป้าหมายหลักคือป้องกันการแยกตัวของฮ่องกงรวมถึงการกำจัดการแทรกแซงจากชาติมหาอำนาจอันอื่นนะครับหลังจากที่มีการผลักดันกฎหมายดังกล่าวออกไปเนี่ย Atlas วี พี เอ็น นะครับซึ่งเป็นบริษัท วี พี เอ็น เนี่ยเขาบอกว่ามียอดการติดตั้งเครื่องมือที่ช่วยให้สามารถหลีกเลี่ยงข้อจำกัดของเว็บไซต์ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าจากวันก่อนหน้านะครับและที่สำคัญคือมีข้อมูลจาก Google Trends นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเขาบอกว่า มีการค้นหาคำว่า วี พี เอ็น เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากๆ วี พี เอ็น เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเครื่องมืออันนึงที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมุดอินเทอร์เน็ตคือหลบการบล็อกของทางรัฐบาลหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพื่อสามารถไปเข้าอินเทอร์เน็ตในพื้นที่อื่นๆได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยฮ่องกงเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษใช่ไหมครับก่อนที่จะมีการส่งมอบฮ่องกงกลับสู่การปกครองของจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยอยู่ภายใต้หลักการ หนึ่ง ประเทศ สอง ระบบที่รับประกันว่าฮ่องกงเนี่ยจะมีเสรีภาพที่แตกต่างกับในจีนแผ่นดินใหญ่อย่างแน่นอน ยกตัวอย่างอันนี้ คือในจีนเนี่ยเขามีการบล็อก Google Facebook Twitter ใช่ไหมครับ แต่ฮ่องกงเนี่ยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีเขตจำกัดก็คือคุณจะเข้าอะไรก็เข้าไปเลยซึ่งรอบนี้เนี่ยที่แคลรี่แลมออกมาพูดนะครับดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลอะไรนะครับเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยในวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมจะมีการนัดการชุมนุมครั้งใหญ่ครั้งแรกหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องซาไปเพราะโควิด สิบเก้า แล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้เขาประท้วงกันในเรื่องของกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนในปีที่แล้วนะครับซึ่งรอบนี้ก็จะกลับมาประท้วงใหญ่อีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าหากว่ามีการชุมนุมใหญ่ขนาดนี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็ต้องมารอดูว่าทางตำรวจปราบจลาจลแล้วก็ผู้นำฮ่องกงอย่างแคลรี่แลมเนี่ยจะมีการจัดการกับปัญหานี้ด้วยวิธีการอะไรนะครับ ไปที่เรื่องสุดท้ายครับเรื่องสุดท้ายนี่เกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับต้องเล่าย้อนความไปก่อนวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับได้ออกมาบอกว่าตัวเขาเนี่ยได้เริ่มกินยาไฮดรอกซีคลอโรควินเป็นประจำทุกวันประมาณสองสัปดาห์แล้ว ซึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยก็ยังแข็งแรงดีไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเลยและทรัมป์เองก็ยืนยันว่ายานี้เนี่ยเป็นมันปลอดภัยมันสามารถต้านมาลาเรียแล้วก็โรคต่างๆมาได้นานถึงสี่สิบปีแล้วมีผลวิจัยทางการแพทย์ที่บอกว่าโอเคยานี้เนี่ยสามารถต้านมาลาเรียได้ซึ่ง ทางพอทรัมป์ออกมาแนะนำว่าให้ใช้ยาตัวนี้กับผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า หรือใช้ป้องกันเนี่ยผู้เชี่ยวชาญแพทย์ต่างๆก็ออกมาคัดค้านกันใหญ่นะครับว่ายานี้เนี่ยมันไม่ได้ยังไม่ได้มีงานวิจัยออกมาว่ามันสามารถช่วยป้องกันโควิด สิบเก้า หรือรักษาโควิด สิบเก้า ได้จริงๆและที่สำคัญคือมันยังมีผลข้างเคียงที่รุนแรงด้วยเช่นอาจจะทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะ ซึ่งรุนแรงมากไม่ควรที่จะมาใช้ เล่นๆแบบนี้นะครับนอกจากนี้นะครับทรัมป์เนี่ยยังมีการแนะนำต่อให้กับผู้นำบราซิลประธานาธิบดีของบราซิลคุณชาอีโบซาโนรูนะครับ ทางนั้นเนี่ยเขาก็มีการส่งข้อมูลต่อไปให้ทางรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขให้มีการแนะนำนะครับให้คนในประเทศหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ในประเทศเนี่ยใช้ยาตัวนี้ในการรักษาโควิด สิบเก้า และที่สำคัญก็คือเขาก็โอ้โหก็โลกก็ปั่นป่วนไปหมดหลังจากที่ทรัมป์แนะนำตัวนี้ออกมานะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันยังไม่มีงานวิจัยจริงๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ได้บอกว่า เขาเลิกกินยาดังกล่าวแล้วไม่ได้กินตัวไฮดรอกซีคลอโรควินอันนี้แล้วนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมยังแข็งแรงดีอยู่แล้วก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ซึ่งหลังจากนั้นวันต่อมาเลยในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศระงับการทดสอบประสิทธิภาพทางคลินิกของยาชนิดนี้โดยบอกว่ายาดังกล่าวเนี่ยไม่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า แถมยังเพิ่มอัตราการเสียชีวิตขึ้นอีกเพราะว่าผลข้างเคียงของยานะครับ มีความเป็นไปได้ว่าทรัมป์อาจจะรู้ผลอันนี้ก่อนแล้วแล้วก็ตัดสินใจหยุดกินก่อนออกมาประกาศก่อนนะครับแต่ว่า บราซิลเนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงคำแนะนำในการที่จะใช้ตัวยาไฮดรอกซีคลอโรควินในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่จากการแนะนำของ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยคิดว่าเดี๋ยวคงมีการปรับเปลี่ยนตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือข่าวทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับนนท์ปิดท้ายด้วยการอัปเดตตัวเลขของผู้ติดเชื้อทั่วโลกกันนิดหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับจอห์นฮอปกินเนี่ยรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกตอนนี้อยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบสอง คนนะครับที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยมี สามแสนห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด คนแล้วก็ที่รักษาหายแล้วนะครับมี สองล้านสองแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับส่วนในไทยวันนี้นะครับนายแพทย์ทวีสินนะครับโฆษกสบคเนี่ยได้รายงานพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกเก้ารายนะครับรวมเป็นผู้ติดเชื้อสะสม สามพันห้าสิบสี่ รายที่รักษาหายแล้วเพิ่มมาอีกสองรายนะครับรวมแล้วเนี่ยคนที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เนี่ยมีทั้งหมดหกสิบหกรายนะครับแล้วก็วันนี้ไม่มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมยังคงอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดรายนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission World News Report.